กล้าเปิดแบงค์ยี่สิบกับแบงค์ร้อยหรือเปล่า
ไอ้สัตว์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 
ถ้าคุณกล้าเปิดคือจบ คุณกล้าเปิดไหม
เปิดก่อนเจ๊เปิดเลย
กูไม่เปิดให้มึงดูแล้วนะกูเฉยเมยกูกูตลอดชีวิตเลยเนี่ย
ป้าต้องเฉยเมยเปิดดิ
กูไม่เคยไปหยิบเงินมึง
ถ้าป้าไม่เอาป้าต้องกล้าเปิด
แล้วมึงมาอยู่บ้านกูทำไม
ไม่ต้องอยู่บ้านเรากล้าเปิดไหม
ไอ้สัตว์ไอ้หน้าได้หน้าหีหน้าควาย
กล้ากล้าเปิดไหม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 
มันมากันแล้ว กูเฉยเมยนะน้อง
ไม่ต้องใช้เหมือนกล้าเปิดไหม
แม่เย็ดเดี๋ยวเหอะ
กล้าเปิดไหมแบงค์ยี่สิบ
เดี๋ยวมีคนมาแอบยิงมึง
ถามว่ากล้าเปิดไหมกล้าเปิดไหม
ดูมันให้เราไม่ไม่เปิดสตังค์มาละ
ให้เขาดูสิให้เขาดู
เราเราไม่ได้เอาไปเราเปิดให้เขาดูซะ
เออเปิดเขาดูเลย
เงินทองก็อยู่ในกระเป๋าของเรา กูแต่งไว้เนี่ย
ก็เงินแบงค์ยี่สิบผมหายกับแบงค์ร้อยผมหาย แบงค์ยี่สิบมีเลขสองกับเลขศูนย์แบงค์ร้อยไม่ได้
ไอ้นี่มาแต่งเรื่องในบ้านกูไม่ใช่คนในบ้านกูเลยไอ้ควายหมาไอ้
ไม่ได้แต่ง
แม่ไอ้แม่เย็ดไอ้สัตว์ไอ้ควาย
ไม่ได้แต่งตังค์ผมหายโยมมึงดูดิมึงเคลียร์กูดิ
เจ๊เจ๊ให้เขาดูเลยเจ๊ให้เขา
เฮ้ย
เป็นเงินช่วยงานคนนั้นน่ะ
ดูให้ดู
ไม่ต้องมาพูดอย่างนี้นะ
เพราะเงินช่วยงาน
เจ๊ก็ปิดของเจ๊ตลอดเวลาไม่ได้เปิดอะไรยังไงเลย
เจ๊ให้เจ๊ให้เขาดูดิให้เขาดูให้เขาดูก่อนถ้าไม่ใช่เราก็ปิดของเราไว้
โอ้ย
กล้าเปล่ากล้าเปล่า
พวกมึงไม่ใช่คนจริงในบ้านกูเลยนะ เดี๋ยวตำรวจมา
อย่าย่าเอาอะไรมาให้ก็ใส่เดี๋ยวเอาไปเรื่องคนป่วยเลยเขาต้องเอาถ้วยกลับมา
แม่งจริงเงินเราก็อยู่ในกระเป๋านี่มาทำชี้มาจี้มึงอย่างเงี้ย
มา เอาถาดมาในถาดในครัว เอาถาดในครัว มา เร็ว
เดี๋ยวพี่โนดมายิงมึง
จะลุกจะให้ดูไหม
ดูของกูก็ไม่มีมี
อ่ะมีแบงค์อ่ะ
อ่า
พอใจ
เปิดเปิดเปิด
แค่ให้ดูเฉยๆเจ๊ให้ดูเฉยๆให้ดูเฉย
มึงน่ะมันชี้ว่าเป็นของมึง
กล้าเปิดหรือเปล่า
ไอ้สัตว์ไอ้หน้าด้านไอ้หน้าฮีทำอย่างนี้นะเนี่ยนี่เงินของกูเนี่ย
ไหนไหน ไม่แบงค์แบงค์อันนี้ไม่ใช่เหรียญเหรียญไม่ไม่เกี่ยวเอาเอาเปิดอัน
ไม่เหรียญไม่เหรียญ
มีน้อยมีน้อยน้อง
เปิดอันที่เป็นแบงค์อันที่เป็นแบงค์
ไม่ต้องเปิดแล้วนะ
อีกช่องหนึ่งอีกช่องหนึ่ง
อีกช่องหนึ่งอีกช่องหนึ่ง
ไอ้สัตว์
อีกช่องหนึ่ง
เดี๋ยวพี่โนดมาแล้วนะมาจริงด้วย
อีกช่องหนึ่งเปิดก่อน
อืมวงการเราอย่างนี้เราไม่เคยไปหยิบเงินกันเลยนะ
ก็เลยเปิดแล้วเปิดช่องเหนียวให้เขาดู
แต่ถ้าเขาดูไง เราไม่
เออเข้าใจเปิด
โอ้ยมาวงการเราไม่สบายใจเลย
ไม่ต้องสบายใจมีแบงค์ร้อยกับแบงค์ยี่สิบไหมแบงค์แดงๆกับแบงค์เขียวมาดูก่อน
กูมีของกูในนี้
เฮ้ยมาดูก่อน ถ้ามันมีเลขสองกับเลขศูนย์คือแบงค์ยี่สิบของผมเลย
ไอ้สัตว์ไอ้นาใดนาหีนาควายนาควาย
เนี่ยไม่กล้าเปิดเนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้ย
เห็นเลยเห็นเลยกูเห็นเลยนะ
นั่นแหละ
ผมมีกระเป๋าไปด้วย
มาด่ากูเห็นเนี่ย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 
ข้างในมีกระเป๋าไปด้วย
มีน้อยมากเลย
กูเห็นเนี่ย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 ชัดเจนเลย
โอ้ยเอาเอาไป
ใช่หรือเปล่าเจ๊ ใช่หรือเปล่า
แฟนเราให้มาเนี่ยเอาไปหยิบอย่างนั้นเดี๋ยวกูจะบอกพระสงฆ์นะ
เอาเหรอ
เอาไม่เอาไม่เอาคือก็ได้ ไม่มีอีกอันนี้ไม่ใช่ของผม
อันนั้นไม่ใช่
พี่ก็มันหยิบอะไรมากมายล่ะ ไม่ไม่มีแล้ว
แบงค์กาโมกใส่กระเป๋า
เดี๋ยวถ้ามีอีกจะแบ่งให้เลย
เออแบ่งให้เลย
เดี๋ยวส่วนพี่โนดพี่ดนัยพี่ศักนินมา
เหรียญสิบกูหายว่ะ
นั่น
เหรียญห้ากูหาย
เอาเหลืองมาให้เขาดูสิ
หายสารพัดในบ้านกูไอ้ปากนี้จะไปพูดพระสงฆ์ที่ในวัด
เอาให้เขาดูก่อนเจ๊ควักเหรียญมาก่อน
มึงไอ้ให้ดูก่อนให้เขาดูก่อนไอ้ปากอย่างนี้นะ
เอางั้นไปแล้วไปไปไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ตำรวจจะมาแอบยิงกันเลยเพื่อนพี่โนดบอก
แล้วมันจะเปิดไหมจะเปิดหรือไม่เปิด จะเปิดหรือไม่เปิด จะเปิดหรือไม่เปิด
ไม่ต้องเปิดหรอกพี่ มันไม่มีอะไรเลยมากมายหรอก
ใครสนใจน้ำปลาร้าดรพี inbox ไปนะ inbox ไปนะฮะน้ำปลาร้าดรพี แล้วก็กาแฟเพื่อสุขภาพอร่อยอร่อยฮะสิบห้าซองอร่อยมากนะครับ อร่อยมากแล้วก็
เจ๊ไม่ได้ไปหยิบเงินของใครนะเงินเจ๊นี่ผู้ชายพี่โนดพี่ศักดินอะไรก็
แล้วก็ยาสีฟันดรพีครับยาสีฟันดรพีใช้แค่เมล็ดถั่วเขียว
จะดูแลกันมา
ถูกมากถูกมากสนใจ inbox กันไปเลย
ไม่ได้ขโมยใครนะ
inbox กันเลยฮะ
ไม่เคยเองบ้าน
แล้วก็กาแฟเพื่อสุขภาพผมบอกเลยว่า
บ้านของเราอยู่ครบไม่ใช่อย่างนี้นะ
ดีมากน้ำปลาร้า ปูม้าครับ และกัญชากำลังจะออกไวๆนี้
เดี๋ยวไม่เอาตังค์ใครนะ
ใครสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายนี่แหละครับ โทรศัพท์สอบถามตามเบอร์นี้เลย 0 9 5 8 4 5 6 4 3 2 อีกเบอร์หนึ่ง 0 9 5 7 2 6 2 1 9 4 ป้า
จ๊ะ
เอาทองคืนมา
ไม่ต้องเลยนะ
ผมจะต้องใส่ทองไปงานวันนี้
มึงก็ใส่ควายใส่สิ
ก็ป้าเอาทองผมไปทำไม
โอ้โห ไม่เคยหยิบเลย แล้วก็ไม่ใช่คนบ้านกูเลยนะ เดี๋ยวชีวิตจริงจะเกิดแล้วพระสงฆ์พูด
ไม่ต้องเกิดเอาทองคืนมาก่อนผมต้องไปงานใส่ไปงาน
ไม่เลย
ถามว่าป้ารัตนาไปไหน ป้าจะไปไหนเนี่ย ไปโบสถ์ใช่ไหม
ไปกับพี่ก็ได้
ป้ากำลังจะไปอยุธยาไปงานแต่งในโบสถ์งานแต่งของคริสต์นะของศาสนาคริสต์น้องไอซ์ธนพงศ์นะฮะเดี๋ยวเข้าโบสถ์ประมาณบ่ายสองโมงมั้งป้าก็จะไปร่วมพิธีด้วย แล้วป้าก็จะแต่งต่อจากนั้นด้วย ป้าจะแต่งงานกับใครครับ เมื่อกี้บอกว่าแฟนให้ตังค์มาแฟนคนไหนอะ
พระสงฆ์ก็พูดนะ
ไม่แฟนป้าชื่ออะไรที่ให้ตังค์มา
เดี๋ยวแล้วตำรวจ
ไม่แฟนป้าที่ให้ตังค์มา
มันยังไม่มีเลย
เมื่อกี้ป้าพูดว่าแฟนให้มา
ไม่ได้เคยพูดเลย
ป้าพูดเมื่อกี้ว่าแฟนป้าให้ตังค์มา
คนนี้ไม่ได้พูดที่บ้านฉันเลย
ป้าบอกมาแฟนป้าชื่ออะไร
ดูพูดนะ
ป้าบอกว่าแฟนป้าให้ตังค์มา
ชีวิตจริงจะพูด
ป้าพูดมา
เดี๋ยวมีตำรวจมาแล้วพระสงฆ์จัดการ
ฟาดคอเลย ไปแล้วอาบน้ำแบบผม
ป้า bye bye ก่อน บาย
ส่งจูบด้วยส่งจูบหน่อย
เราไปกับใครอ่ะ
ไปกับเราเนี่ยไปกับต๋องอ่ะป้าจ๋าไปกับต๋องอ่ะ
เจ๊ส่งจบเจ๊
ไหนป้าจ๋าขอดูตังค์หน่อยเดี๋ยวต๋องช่วยนับไว้
ไม่ต้องดูแล้วนะ
เดี๋ยวต๋องช่วยนับไว้
เดี๋ยวพี่โนตก็จะยิงคนพระสงฆ์นะ
เงินผมหาย
โอ้โห ไม่เคยหยิบของคุณเลย
อาชูมือดิ
โอเค
สองข้างเลย
อืม
หมุนดิ
อืม
นี่อะไรอ่ะ
กระเป๋าตังค์เราน้อยไม่ต้องเยอะหรอกพี่
ขโมยของผมหรือเปล่า
ไม่เคยขโมยของคุณเลยนะ
แต่เงินผมหายไปยี่สิบอ่ะ
โอ้โหไม่ต้องมาพูดกับฉันเลยนะ ชีวิตจริงนี่พระสงฆ์จะเอาเรื่องพี่โนดก็บอก
มีแบงค์ยี่สิบไหมในกระเป๋าคุณอ่ะ
ไม่มี มีก็บอกบอกไม่ได้หรอกนะของเรา
ถ้ามีก็คือของผมแบงค์ยี่สิบสีเขียว
ตาย
แล้วก็แบงค์ร้อยสีแดงของผมหายไป
มึงไม่ใช่คนบ้านกูเลยนะ พระสงฆ์พูดอย่างนี้เลยคนบ้านตายพูดอย่างนี้เลยเดี๋ยววิ่งจะมาช่วยกันแล้ว
ไม่แล้วมีเงินในกระเป๋ามีเงินแบงค์ยี่สิบกับแบงค์ร้อยหรือเปล่าล่ะ
ของกูมีในกระเป๋า
ถ้ามีก็คือของผม
ไม่ใช่แล้วมันไม่หายในกระเป๋าฉันเลย
เพราะผมวางไว้เดี๋ยวออกมาปั๊บตังหาย
กูไม่เคยหยิบของมึงเลย มึงไม่ใช่คนในบ้านกูเลยนะ
ป้าอย่าโกหก
ไม่ได้โกหกหลักเรื่องจริงเลยพระสงฆ์พูด
ป้าเงินผมหาย แต่งตัวสวยๆที่ไหนได้คือมิจฉาชีพเนี่ย
ไอคนนี้พูดมากูจะบอกกับคนมาตายให้รู้หมดเลย
ผมไม่ได้พูดมากป้ากล้าเปิดเป๋าตังค์ไหม
โอ้โหเราไม่ได้โอ้โหเราไม่ได้หยิบเงินใครเลยนะเนี่ย
เอากล้าเปิดไหมจะมีแบงค์ยี่สิบกับแบงค์ร้อยคือของผม
กูไม่เปิดหรอกนะ ชีวิตเราจริงในในนี้
สวัสดีค่ะถ้ามีแบงค์ยี่สิบกับแบงค์ร้อยคือตังค์ผม
เดี๋ยวกูจะบอกพี่โนดพี่ดานายพี่ศักดิ์นิน ชีวิตจริงพระสงฆ์ให้พูดอย่างนี้
ไม่ต้องเลย ถ้าแบงค์ยี่สิบกับแบงค์ร้อยคือเงินผม
กูไม่คืนหรอกชีวิตกูไม่ได้หยิบเงินของใครเลย
แล้วมีหรือเปล่าในเป๋าตังค์อ่ะ
ของกูมีก็
อ่ะอย่าอย่าต้องไม่อย่าพูดกระตุกกระตัก
มึงมาแต่งเรื่องในบ้านกูทำไม
อย่ากระตุกกระตักอย่ากระตุกกระตัก
อย่ามาแต่งเรื่องในบ้านกูนะพี่โนดกำลังจะมากับตำรวจ
อย่ากระตุกกระตักอย่ากระเปิดก็เปิดเปิดเปิดเป๋า
ไม่เปิดหรอกนะ
อ้าวแสดงว่าขโมยเงินผม
เรามี ตายเจ๊ไม่เคยหยิบของใครเลยน้อง
ไม่ต้องเรียกน้องเลยโยกมึงดูเลยตังค์หวายยี่สิบถ้าแบงค์ร้อยอะไรยี่สิบตังค์กูอะ
ตายไอ้มาพูดอย่างนี้ไม่ใช่คนบาบ้านกูเลย
กล้าเปิดไหมกล้าเปิดไหมกล้าเปิดไหม
กูไม่เคยเปิดเลยนะว่างๆกูก็ปิด
ก็นี่ไงไม่กล้าเปิด ไม่กล้าเปิด
กูไม่เคยหยิบเงินของใครมาใส่เลยนะ
ป้ากล้าเปิดไหม
ไอ้นี่แต่งเรื่อง
กล้าเปิดหรือเปล่านะ
ตำรวจมา
กล้าเปิดหรือเปล่า
โอ้ย พูดอย่างนี้ให้ตายเร็วเลย
ถ้าป้ากล้าเปิดคือจบ แต่ถ้าป้าไม่กล้าเปิดคือป้าขโมยตังค์ผม
พูดเฉยๆแล้วเนี่ย
อ่าเปิด
เงินทองของกูก็อยู่ในกระเป๋ากูเป็นประจำ
กล้าเปิดหรือเปล่า
อย่ามาชี้หน้าอย่างนี้ตำรวจจะมาจับมึง
แบงค์ยี่สิบกับแบงค์ร้อยคือตังค์ผมนะป้า
โอ้ยดูมันแต่งเรื่องนี่
แบงค์ยี่สิบกับแบงค์ร้อยคือตังค์ผมนะป้า
กูเฉยเมยแล้วนะ ชีวิตไม่ใช่ชีวิตจริงนะศักนินลัดดาวาสนาดานายมาโนดรัตนาวัฒนาใสลุง
เข้ามาไงเข้ามา จะปิดเข้ามาเข้ามาได้พี่เข้ามาได้เข้ามาได้เปิดเลย
ไม่เปิดแล้วนะพี่ เงิน
เฮ้ยตังค์หาย
โอ้ยดูมันแต่งเรื่องนั้นทนไม่ได้แล้วนะ
เจ๊ เจ๊ได้เอาของเขาไปไหม
ไม่เคยหยิบเงินใครเลย
เปิดให้เขาดูเลยว่ามีของเขาไหม
เงิน เงินก็คือเงินเจ๊ในกระเป๋าแค่นั้นแหละ
คือแล้วแล้วแล้วกูจำเลขได้ด้วยมีเลขสามอยู่แบงค์ยี่สิบกับแบงค์ร้อยอ่ะ
เจ๊ เอาให้ใครดูเลยเจ๊ว่ามีว่าใช่ของเขาหรือเปล่า
ถ้ามีเลขสามกับแบงค์ยี่สิบ
มึงแต่งเรื่องกันในหน้าหมาหน้าควายหน้าสักกระเบือหน้า
แล้วก็
เดี๋ยวคน
แล้วก็
เดี๋ยวตำรวจมาละ
แบงค์ยี่สิบนะมีเลขสองกับเลขศูนย์
อ่ะเจ๊ดูสิ
อ่าก็ดูอะ
แล้วถ้าแบงค์ร้อยนะ
กูไม่เปิดให้ดูหรอก
มีเลขหนึ่งกับเลขศูนย์สองตัว กูจำได้เลย
โอ้ย ไอ้มาแต่งเรื่องในบ้านกูบ้านกูเนี่ยพ่อแม่พี่น้อง พ่อสถานในสะอิงศักนินรัตดาวาสนาดานายมาโนรัตนาวัฒนาใสลุงพระสงฆ์พูดอย่างนี้บอกคุยกับตำรวจแล้วนะ
กล้าป้าฟังผมนะ แบงค์ยี่สิบผมหายนะ
กูไม่ฟังละกูไม่เคยไปหยิบเงินใครเลย
แบงค์ยี่สิบแบงค์เขียวๆจะมีเลขสองกับเลขศูนย์อยู่ ส่วนแบงค์ร้อยจะสีแดงจะมีเลขหนึ่งกับเลขศูนย์ศูนย์อยู่
ไม่ฟังละไอ้นี่แต่งเรื่อง
ป้ากล้าเปิดไหม
กูไม่เปิดแล้วนะ
กล้าได้ป้าขโมยของผม
เอาให้ก็ดูดิเอาให้ก็ดู
เงินกูไม่เคยหยิบของใครเลยนะ
ให้เขาดูก่อนดีกว่าเจ๊ให้เขาดูก่อน
ให้ก็ดูก่อน ได้เคลียร์ใจเลยให้ก็ดู
กล้าให้ดูหรือเปล่านะ
ถ้าไม่ใช่เราก็เก็บ
มึงไม่ต้องมาบังบังอาจกูอย่างนี้นะไอ้ปากคนตีไอ้ปากหมา
กล้าให้ดูหรือเปล่า
เฮ้อกูไม่เปิดแล้วเงินกูก็อยู่ในกระเป๋า
โยกล้องยังโยกล้องยังป้า เปิด
นะพี่โนดมากันนะแต่แอบยิงก็ว่าอย่างนี้เลยพระสงฆ์
ป้ากล้าเปิดหรือเปล่า
ไม่เปิดแล้วเงินทองก็จะเก็บไว้
เพราะว่าเงินเนี่ยกูต้องเก็บไปช่วยงานวันนี้
โอเค
ปรากฏว่ากูออกลุกมาเงินกูหาย
โอ้ย ตายเจ๊ไม่เคยหยิบของมันเลย
ก็ไม่กล้าก็เปิดสิครับ
ไอ้นี่ไม่ใช่คนมันฉันเลย
กล้าเปิดหรือเปล่า
กูไม่กูไม่เปิดละ
ก็ไม่เปิดแต่รถขโมย
ไอ้นายเฮียไม่ใช่บ้านกูเลย
นี่หัวขโมยนี่หัวขโมย
โอ้ยมาแต่งเรื่อง
โอ้แล้ว
ไม่ได้แต่ง
กูจะบอกกับพี่โนดพี่ศักดิน
แล้วเอาเงินช่วยงานเขาไปด้วย
เจ๊เอาเงินช่วยงานผมนะเจ๊เอาเงินช่วยงานผมนะ
เอาเงินช่วยงานเขาไปทำไมแล้ว
อย่ามาชี้นะ
ไม่ได้ชี้มันเงินช่วยใส่ซองงานผมนะ
เงินทองของเจ๊ก็อยู่